ในทุกวันที่สิ่งเก่าโดนทดแทนด้วยสิ่งใหม่ไม่ว่าสิ่งใดๆล้วนแปลเปลี่ยนไปทุกวินาทีคงเหลือเพียงแค่สิ่งหนึ่งคือรักเดียวที่ฉันมี กี่หมื่นพันปีรักเธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เก็บความรักของฉันเอาไว้เพื่อรอวันที่จะได้พบกันจะกลับมาเพื่อคอยอยู่เคียงข้างเธอเท่านั้น ขอได้โปรดรู้ไว้ แม้ต้องรออีกนานเท่าไรก็จะขอรักเธอใจดวงนี้ภักดีเสมอไม่มีเสื่อมคลาย คงอยู่จนชั่วนิรันดร์ไม่อยากเปลี่ยนแปรผันไป มีเพียงเธอผู้เดียวข้างในหัวใจ รักไม่มีวันสาบสูญ
ผู้ชื่อวัด ให้คุณพาคุณไปโรงพยาบาลมาแล้วเหรอ
ไม่มีตาเหรอ
เสือก
ต่อให้เรื่องของเรามันเป็นเรื่องจริงหรือไอ้เมืองตามพอลิงมันอยู่ในเขาหลวงจริงๆผมจะเป็นคนฝังเมืองนั้นไม่ให้มันโผล่ขึ้นมาสร้างความวุ่นวายให้กับป่างผมเด็ดขาด
ชะตากรรมก็นำพาหินโยนิกับหินศิวลึงมาพบกัน อีกไม่นานผู้คุมธาตุทั้งสี่จะต้องปรากฏ และเมื่อประตูเมืองตามพรลิงเปิดอีกครั้ง เราจะใช้หินสองชิ้นนี้ปลุกอาตมันในตัวกาลการ
นี่มันชีวิตจริงไม่ใช่โลกในจินตนาการของคุณ คุณเชื่อผม
ผมไม่เชื่อ
จู่ๆคุณศิวัตรก็ขับรถออกไปแล้วไอ้ขุนมันก็ฟิ้วตามไปเลยอ่ะ ไม่รู้มีเรื่องอะไรกัน
ต้องให้ผมพาคุณไปที่นั่นใช่ไหมคุณถึงจะหยุดอ่ะ
ใช่ และต่อให้ผมไม่มีสร้อยหินศิวลึงของคุณนะ ผมก็จะไม่มีทางหยุดตามหาในสิ่งที่ผมอยากรู้มาตลอดชีวิตหรอก ทำไมเมืองที่หายสาบสูญถึงต้องมีอะไรมาเกี่ยวข้องกับพลังของผม แล้วทำไมผู้ชายที่ผมฝันถึง ต้องมีหน้าตาคล้ายกันกับคุณด้วย คำตอบมันอยู่ที่นั่น
ในทุกวันที่สิ่งเก่าโดนทดแทนด้วยสิ่งใหม่ไม่ว่าสิ่งใดๆล้วนแปลเปลี่ยนไปทุกวินาทีคงเหลือเพียงแค่สิ่งหนึ่งคือรักเดียวที่ฉันมีกี่หมื่นพันปีรักเธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเก็บความรักของฉันเอาไว้เพื่อรอวันที่จะได้พบกันจะกลับมาเพื่อคอยอยู่เคียงข้างเธอเท่านั้นขอได้โปรดรู้ไว้แม้ต้องรออีกนานเท่าไรก็จะขอ
ทำไมมันเจ็บงี้วะ
ใจดวงนี้ภักดีเสมอไม่มีเสื่อมคลาย
โอเค ผมจะพาคุณไปที่นั่นเอง พอใจไหม
ไม่งั้นคุณก็คงไม่เลิกทำตัวให้ผมต้องห่วง ผมจะพาคุณไปที่ซากเมืองที่คุณอยากเห็น
แต่เราต้องมีข้อตกลงกัน
อะไร
ไม่บอก แค่คุณต้องทำตามที่ผมบอก
ดิวเฮ้ยแต่ก่อนคุณนี่คุณยังไม่ได้บอกผมเลยว่าเราจะได้เข้าป่ากันเมื่อไหร่
ว่าผมฝึกให้คุณควบคุมพลังตัวเองได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคุณ ตอนแรกที่ตกลงกันไม่ได้มีข้อนี้นี่
ถ้าเราจะเข้าป่า ผมจะต้องมั่นใจว่าคุณจะผ่านมาตรฐานที่จะไม่ทำให้ป่าของผมเดือดร้อน คุณลองคิดดู เฮ้ย พวกมึงอะขึ้นไปนอนดิ
โอ้นอนดีกว่าพี่ก่อ
อยู่ดีๆก็ง่วงเฉยเลยเว้ย
คุณลองคิดดูนะ ถ้าคุณเข้าป่าทั้งที่คุณยังควบคุมพลังตัวเองไม่ได้แบบนี้ ไฟคุณไหม้ป่าจนไม่เหลือแน่ เข้าใจไหม
เข้าใจ ฝึกก็ฝึก
ดี เอากระเป๋ามา จะฝึกไหม แล้วผมขอเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะ ว่าห้ามยุ่งกับไอ้ถากูลอีก คุณไปนอนได้ละ พรุ่งนี้คุณเหนื่อยแน่
เฮ้ย พร้อมยัง
พร้อม
ไอ้ทาราไปไหน
เห็นบอกไปธุระในเมืองแล้วพี่อู้อีกตามเคยอย่างเงี้ย พี่ต้องหักเงินเดือนมานะครับ
ไล่เด็กใหม่อ่ะ
อยู่นี่ รอมานานละ
ไหวเหรอ
ไหวไม่ไหวเดี๋ยวก็รู้
เตรียมตัว ปั้นชนะ
เฮ้ เฮ้
มึงดูดิ มองกันแม่งจะแดกหัวกันอยู่แล้ว กูเห็นแล้ว
พร้อมนะ
วินาทีนี้ที่ตัวฉันยังมีลมหายใจจะตามไปจนสุดขอบฟ้า รักเดียวที่อยู่ในดวงใจแม้ต้องลำบากสักเพียงใดถึงไกลแสนไกลจะไปตามหา ลบล้างคำสาปที่รั้งไว้ฉันจะต้องได้เธอคืนมาหัวใจรู้ว่ารักที่ตัวฉันเฝ้าตามหาไม่สับสนมีอยู่จริงรักเดียวที่อยู่ในดวงใจแม้ต้อง
ของทีมเสมอกัน
เย้ สกอร์เสมอมา
อะไรมึงเนี่ยไปไกล
ฉันจะต้องได้เธอคืนมาหัวใจรู้ว่ารักที่ตัวฉันเฝ้าตามหาไม่สับสนรักที่ตัวฉันเฝ้าตามหาไม่สับสนมีอยู่จริง
เฮ้ย อะไร ปลุกกูแต่เช้า เรื่องด่วนมากเหรอวะ
มึงมาทำงานให้อาจารย์ถากูนั่นน่ะเมื่อไหร่วะ
กูมาช่วยเขาระหว่างรอต่อปอโท มึงใจเย็น มึงไม่พอใจเรื่องคุณศิวัตรใช่ไหม กูรู้ มึงกับไปขุนซีเรียสเรื่องตามหาเมือง แต่
มึงคุยเลยคุณศิวัตรบอกกูมาให้หมด
ก็แค่เรื่อง เมืองตามพอลิงถูกปกครองด้วยผู้คุมธาตุทั้งสี่
นอกจากเรื่องพราหมณ์ผู้ปกครองเมืองทั้งสี่ มีอะไรอีกไหม
ก็เท่านี้นะ ดูคุณศิวัตรอยากจะตามหาเมืองให้เจอ
เขาได้บอกเหตุผลอะไรไหม
นอกจากเรื่องการตามหาเมืองเพราะสัญญาของพ่อแล้ว เขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าโทรบอกกูด้วย
เออ
ทารา
อาจารย์
อาโป
พื้นฐานของการเรียกพลังก็คือสมาธิ คุณจะต้องเพ่งให้พลังทั้งหมดไปรวมอยู่ที่จุดจุดเดียว
ความรู้สึกนี้มันอะไรกันวะ